สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้หน้าฝนยุงเยอะ จะชวนเพื่อนๆมาทำแบบนี้ค่ะ
มาไล่ยุงด้วยวิธีนี้กันค่ะ รับรองว่าวิธีนี้ได้ผล มาทำกันเลยค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมก็คือกระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้กระดาษทิชชู่แผ่นเล็กก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ แล้วก็ยาสีฟัน ยาสีฟันนี้เราจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ หรือจะใช้พวกยาสีฟันที่ผสมเปปเปอร์มินต์อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะทำให้มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ ลองไปทำดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ